คณะขวัญใจการละคร ภูมิใจนำเสนอ ละครสั้น เรื่อง สื่อรัก จากบทประพันธ์ของ หนุ่มสกลคนสว่าง
เย้ คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อขาคุณพ่อขาคุณพ่อขา
ยายหนูอย่าวิ่งลูกยายหนูระวังล้มลูก
<laughs> ดีใจจังเลยค่ะคิดถึงคุณพ่อ
โอ้เป็นไงบ้างลูกมาพ่ออุ้มหน่อยแล้ว อ้าวโอ้โหลูกพ่อน่ารักจังเลยเป็นไงบ้างลูกวันนี้
วันนี้สนุกดีค่ะ หนูไม่ดื้อกับคุณครูเลย คุณครูบอกว่า ต้นข้าวเป็นเด็กดีค่ะ
เหรอลูกโอ้โหดีแล้วลูกเนาะลูกของพ่อ มาพ่อหอมทีหนึ่งเนาะ เออนี่ลูก วันนี้อ่ะ พ่อมีของขวัญให้ยายหนูด้วยนะ อยากรู้ไหมอ่ะ ว่าเป็นอะไรอ่ะยายหนู
อยากรู้ค่ะ ไหนคะของขวัญ
ไป งั้นเดี๋ยวพ่ออุ้มไปที่รถเนาะ
เย้ ไปกันเลย
อ้าวยายหนู ถึงรถแล้วลูกอ่ะลงก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะได้เปิดประตูให้หนูไง แทนแทนแทนเห็นไหมลูกนี่ใครเอ่ย
สวัสดีจ้าต้นข้าว จำน้าออนได้ใช่ไหมคะ
พ่อคะ ทำไมของขวัญถึงต้องเป็นน้าออนด้วยล่ะคะ
หนูอยากรู้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่า หนูไปขึ้นรถก่อนเถอะ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในรถเนาะลูกเนาะ นี่ต้นข้าว พ่อจะเล่าอะไรให้ฟังนะลูก ตั้งแต่แม่ของต้นข้าว ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์น่ะ พ่อก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะดูแลลูกเลยอะ เนี่ย ของขวัญที่พ่อ บอกกับลูกอะ ก็คือน้าออนน่ะ เขาจะมาดูแลลูกกับพ่อไงลูก ดีใจไหมลูก
ค่ะคุณพ่อ
แล้วหลักๆในบ้านนี้ออนจะต้องทำอะไรบ้างคะคุณ
อ๋อ ผมมอบกรรมสิทธิ์ทุกอย่างให้คุณดูแลเลยกันแล้วกันนะคุณออน รวมถึงไปรับไปส่งยายหนูด้วย
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา แล้วส่วนต้นข้าว ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเรียกน้าออนแล้วนะจ๊ะ เรียกว่าแม่ออน เข้าใจไหมจ๊ะต้นข้าว
เข้าใจค่ะ
เข้าใจก็ดีแล้วจ้ะ ไหนลองเรียกแม่ออนให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
แม่ออน
ดีมาก
ลดา พี่จะไม่ผิดคำสัญญา ที่ให้ไว้กับลดาแน่นอน
พี่
จ้าน้องลดา
ดารู้ตัวดี ว่าดา จะอยู่ดูแลพี่กับลูก ไปได้อีกไม่นาน แต่ดาไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ ถ้าพี่จะหาใครสักคนหนึ่ง มาดูแลพี่กับลูก แต่ดาขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ้าน้องดา
ดาขอแค่ พี่ไม่ทิ้งลูก ขอแค่พี่รักลูกของเรา ดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด พี่ทำให้ดาได้ไหมจ๊ะ
น้องดา น้องดาไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ พี่ จะดูแลลูกของเรา ให้ดีที่สุด แต่ว่าตอนนี้ พี่ว่าน้องดาพักผ่อนก่อนดีกว่า
จ้ะพี่
คุณออน เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ ยังไงฝากดูแลลูกด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าแต่ขับรถดีๆนะคะ แล้วเย็นนี้มาทานข้าวด้วยกันสามคน
จ้า งั้นผมไปก่อนนะ เดี๋ยวรถติด
ค่ะ ต้นข้าว นางต้นข้าว นี่มานี่สิ
หา
มานี่ นี่ฉันบอกไม่จำเลยว่าแกอย่าวิ่ง
อ๋อหนูเจ็บค่ะแม่
หึ นี่แกจำไว้นะ ต่อหน้าพ่อแกอะ แกเรียกฉันว่าแม่ออน แต่ลับหลังพ่อแก แกอย่ามาสะเอะเรียกฉันว่าแม่เด็ดขาด เพราะฉันไม่ใช่แม่แก แกต้องเรียกฉันว่าน้าออนอย่างเก่าเข้าใจไหม
ค่ะนะออน
แล้วนี่ผ้าทั้งหมดเอาไปซัก แล้วอย่าให้ฉันเจอรอยเปื้อนแม้แต่รอยเดียวนะ ถ้าฉันเจอรอยเปื้อนแม้แต่รอยเดียวแล้วก็ ฉันจะหยิกแกเท่ากับที่รอยเปื้อนบนผ้าเลยเข้าใจไหม
ค่ะ หนูจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไป ไหนฉันดูสิว่าแกซักผ้าเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เรื่อง มานี่เลยมานี่มานี่
โอ๊ยน้าออนอย่าค่ะหนูเจ็บนะออน
เจ็บก็ต้องทน ใครบอกให้แกซักผ้าแบบนี้ฮะนางต้นข้าว
แต่ หนูทำได้แค่นี้
ทำได้แค่นี้แกก็ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้พ่อแม่แกไม่เคยสั่งสอนเลยหรือไงฮะว่าให้ทำงานบ้านน่ะ ดีละ วันนี้ฉันจะลงโทษแก
หนูกลัว
ฉันจะตีแกแล้วก็หยิกแกด้วย นี่แน่นี่นี่
หนูกลัวน้าออนอย่าทำ หนูกลัว
ซักใหม่ให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จวันนี้ไม่ต้องลุกไปไหนอยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งวัน
พี่หมีจ๋า ต้นข้าวคิดถึงแม่ ต้นข้าว ฝากพี่หมี ไปบอกกับแม่ ได้ไหม วันนี้ ต้นข้าวถูกตี พี่หมีจ๋า พ่อ เขาพาแม่ใหม่มา ต้นข้าวไม่ชอบเขาเลย พี่หมีจ๋า ต้นข้าวกลัว ต้นข้าวกลัวเขา ต้นข้าวไม่กล้าบอก พ่อ ว่าเขาทำลายต้นข้าว ต้นข้าวควรจะทำยังไงดี พี่หมีจ๋า ช่วยต้นข้าวคิดที
ต้นข้าว
ค่ะคุณแม่
มานี่สิจ๊ะ มาดูนี่สิจ๊ะว่าคุณแม่ซื้ออะไรมาให้
ว้าวตุ๊กตาพี่หมีน่ารักจังเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าชอบ ก็นั่งลงก่อนสิจ๊ะ แม่มีอะไรจะพูดให้หนูฟัง ต้นข้าวฟังคุณแม่พูดนะคะ วันหนึ่ง ถ้าคุณแม่ไม่ได้อยู่กับหนู กับคุณพ่อ เวลาต้นข้าวมีเรื่องไม่สบายใจ หรือเรื่องทุกข์ใจอะไร ให้ต้นข้าวคุยกับพี่หมีได้นะจ๊ะ ให้เหมือนว่า พี่หมีเป็นตัวแทนของคุณแม่
แล้วคุณแม่จะไปไหนหรอคะ
คุณแม่ก็จะไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ มองลงมาดูลูกกับคุณพ่อไงคะ
แล้วคุณแม่จะไม่เหงาหรอคะ
คุณแม่ไม่เหงาหรอกค่ะ แค่คุณแม่ มองเห็นหนูเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซน เรียนหนังสือเก่งๆ แค่นี้ คุณแม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ออน จะทำอะไรก็รีบทำสักอย่างเถอะ พี่เบื่อ เบื่อที่ต้องมาอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ย
<laughs> โอกาสของพี่มาถึงแล้วล่ะจ้ะ อีก2-3 วันข้างหน้าเนี้ย คุณเมธาเขาจะไปดูงานที่ต่างจังหวัด น่าจะไม่ต่ำกว่า3-4 วัน พี่ก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะ อ้อ แล้วระวังด้วยล่ะ อย่าให้ใครเข้าสาวมาถึงเราได้
<laughs> วางใจพี่เถอะออน
คุณคะ คุณเมธา คุณเมธาคะ
อ้าว ว่าไงคุณออน
เก็บงานเถอะค่ะ ดึกแล้วนะคะ
โอ้เหรอ เออใช่จริงด้วย เกือบเที่ยงคืนละ ไป งั้นเดี๋ยวเราเข้านอนกันเถอะ
ค่ะ
นางออน ออนอุมา
อ๋อ เสียงใครอะ
ตื่นมาคุยกับฉัน
ใครเรียกอะ
ฉันอยู่ตรงนี้ หันมามองฉันที่ประตูสิ
อืม เห็นไม่ชัดเลยอะ เธอเป็นใครอะ ทำไมเข้ามาในห้องนอนฉันได้ล่ะ
ดูสิ ดูชัดๆ ดูให้เต็มตา ฉันยืนอยู่ตรงนี้ไง
นางลัดดา แกตายไปแล้วนี่ แล้วแกมาทำไมอะ
ฉันรู้ว่าแกกับชู้ของแก คิดจะทำอะไร เพราะฉะนั้น แก ไปลงนรกกับฉันเถอะ
แก นางลัดดา แกจะทำอะไรฉันอะ อย่านะ อย่า โอ๊ย อย่าบีบคอฉัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณเมธาช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้
แกต้องตาย
ช่วยด้วย
วันนี้แกต้องไปลงนรกกับฉัน
ช่วยด้วย
ตายซะเถอะนางออน
ช่วยด้วย ช่วย
คุณพ่อคะคุณพ่อ แม่ออนแม่ออนคะเสียงอะไรคะ คุณพ่อเปิดประตูหน่อยค่ะ คุณพ่อคะ
อืม อ้าว นี่มันเสียงยายหนูนี่ มีอะไรเปล่าวะ อ้าว ว่าไงยายหนู
คุณพ่อคะ เมื่อกี้ต้นข้าวได้ยินเสียงเหมือนห้องคุณพ่อค่ะแม่ออนเป็นอะไรไม่รู้ค่ะคุณพ่อ
เหรอลูก เอ๊ะแต่พ่อก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนี่นา อ้าว แล้วทำไมคุณออนไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพ่อปลุกคุณออนก่อนนะลูก คุณออน คุณออน คุณออน
ผี ผีหลอก ผีนางลดา
ฮะ
ผีหลอก
เดี๋ยว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วฉันจะไปแล้ว
เดี๋ยวคุณออน คุณออน เดี๋ยว
ฉันจะไปแล้วฉันจะเก็บของแล้วฉันไม่อยู่อีกแล้วบ้านหลังเนี้ยไม่เอาแล้วไม่อยู่
อะไรอ่ะคุณออน
คุณพ่อคะ
มีอะไรเหรอลูก
คือ ต้นข้าวมีอะไรจะเล่าให้คุณพ่อฟังสักอย่างค่ะ
ไหน ลองเล่าให้พ่อฟังสิลูกว่ามีอะไร
คืออย่างนี้ค่ะคุณพ่อ
โถ ไอ้หนูของพ่อ พ่อไม่นึกเลยนะ ว่าน้าออนน่ะ จะทำกับลูกพ่อได้ถึงขนาดนี้ ต่อไปนี้อ่ะ พ่อสัญญานะยายหนู พ่อจะเป็นคนดูแล ยายหนูเอง และเราจะมีกันแค่สองคนเนาะลูกเนาะ
ค่ะคุณพ่อ ต่อไปนี้ ก็จะมีแค่เราสองคนพ่อลูก หนูรักคุณพ่อนะคะ รักคุณพ่อที่สุดในโลกเลย